อย่างอาถรรพ์ รับคำสั่งทำทันใด สมชายชาญ เพื่อปกบ้านป้องเมือง เรื่องสำคัญ พลทหารอดทนอดชัดด้วยศรัทธา นั่นคือยอดทหารกล้าที่แท้จริง ขออ้างอิงดวงใจไทยทั้งผอง ช่วยประคองเอ็ด ซึ่งได้จากโลกนี้ไป จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สาความสงบเรียบร้อย จังหวัดมุกดาหาร ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ส่วนบัดนี้องค์ประกอบของพิธีพร้อมแล้วกับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สาม ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมุกดาหารประธานในพิธี ได้กรุณาจุดธูป ได้ไหว้พระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สกาเลนะ อินาสกาเลนะ อิมินาสกาเลนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธา มิ สุปฏิปันวิสุงวิสุงรักขณทายาเอสรเนนะสห
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิติธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาโมกสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัส
สหังปฏิกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทาสันติทาสตปราชคาชา